ไปฉีดกับน่าจะเป็นหมอกระเป๋ามันก็ไม่ได้ผลดีเกิดก้อนลำตัดสินใจมาที่นี่เพราะว่าดูจากรีวิวดูจากการพูดคุยของคุณหมอดูเชี่ยวชาญหลังจากที่ที่ทำเสร็จก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใสติดใจ <laughs> เคสนี้นะคะก็เป็นเคสแก้ไขของน้องน้ําอายุ30ปีมีปัญหานะคะก็คือมีก้อนตรงๆใส่อยู่บริเวณใต้ตาแล้วเวลายิ้มก็จะเกิดเป็นลังคราวที่แล้วเราก็สลายโดยฉีดเอสเซาที่ย่อยสลายตัว HA ออกไปวันนี้ก็จะมาเติมเต็มใต้ตามหมอก็จะทำการฉีดซ่อนถุงนะคะแล้วก็แก้ไขโครงสร้างใบหน้าโดยใช้ทิลเลอร์่มเลกุนใหญ่ของแครต้องโชว์นะ ฐานกระบอกตาเพื่อที่จะซ่อนถุงไขมันหลังจากที่ที่ทำสเสร็จก็เต็มทั้งสองข้างก็ดูสดใสดูวิ่งวิงติดใจติดใจคนที่มีปัญหาใต้ตานะคะไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหรือใต้ตาคร้มเป็นก้อนเป็นลำที่ใต้ตาเนี่ยเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ